เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจ
ไม่ต้องห่วงข้าทิพนี ข้าหายดีแล้ว
ถือว่าเป็นเรื่องดี ดูท่าว่า วันนี้จะเป็นวันของเจ้าสินทูโดยแท้
เจ้าพูดแบบนี้ แสดงว่าเจ้ามีเรื่องคืบหน้ามารายงานให้ข้าฟัง
เจ้าค่ะเจ้าสินทู ไอ้มนุษย์ที่ชลจรพูดถึงนั้น ข้าสืบจนหาเจอแล้ว มันมีชื่อว่าไกร รั้งตำแหน่งพระ เป็นข้าราชการอยู่ในกองทัพเรือ ชื่อเสียงเรื่องดาบเป็นที่ร่ำลือนัก
แล้วเจ้ารู้หรือไม่ทิพนี ว่ามันอยู่ที่ใด
รู้เจ้าค่ะ ข้าสืบจนรู้ว่า มันมักจะเดินทางโดยใช้ถนนเส้นใดบ้าง น่าจะชิงเอาดาบได้ไม่ยาก
ข้านึกแล้วเชียวว่าคนอย่างเจ้า ไว้ใจได้เสมอจริงๆ
กลับมาเสียทีนะเจ้าค่ะท่านขุน ฉันเป็นห่วงแทบแย่ แล้วแม่อันดาล่ะเจ้าคะ
อันดาได้ว่าลืมตายตามที่ตั้งใจ เลยกลับไปรักษาพี่ชายนางแล้ว
อย่างนี้เราก็กลับพระมหานครได้แล้วสิเจ้าคะ
ยังหรอกคุณปกามาศ ฉันว่าจะอยู่ต่อที่นี่อีกสักหน่อย
จะต้องรออะไรอีกล่ะเจ้าคะ ฝรั่งที่ชื่อมาร์กอะไรนั่นก็กลับไปแล้ว เหตุใดถึงต้องอยู่ที่นี่อีก
ฉันขอตัวก่อนนะ เพิ่งกลับมาจากป่าจากดงเนื้อตัวเหนียวนัก
ท่านขุนไม่ต้องกังวลไปหรอกเจ้าค่ะ ดูแล้วไม่น่าเกินเจ็ดวัน ท่านขุน รอฉันได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ถ้าอย่างนั้น ข้าก็จะให้คำมั่นกับเจ้าว่า ข้าจะรอเจ้า
ข้าไม่คิดเลยว่าน้องสาวตัวเล็กคนนี้ของข้า จะเก่งถึงขนาดหาว่าลืมตายมาจนได้ อันดา เจ้าได้ยินที่พี่พูดหรือไม่
เจ้าพี่ว่ายังไงนะเจ้าคะ
พี่บอกว่า ไม่คิดเลยว่าน้องสาวคนนี้จะหาว่าลืมตายมาจนได้
น้องมีคนคอยช่วยต่างหากละเจ้าค่ะไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้น
หญิงหรือชายล่ะที่ช่วยเจ้านะ
จะหญิงหรือชายก็ไม่สำคัญหรอกเจ้าค่ะ น้องหาว่านมาให้เจ้าพี่ได้ก็พอแล้ว
เสียดาย ที่ข้าต้องมาเจ็บหนักอยู่แบบนี้ ไม่อย่างนั้นคงได้ออกตามหาดาบนาทีประธานไปแล้ว ส่วนเจ้าก็คงได้ออกตามหาเจ้าแม่
น้องว่า ตอนนี้เราคงต้องช่วยกันตามหาดาบนาทีประธานแล้วก็เจ้าแม่ให้เจอ ข้าจะไม่มีทางยอม ให้ไอ้สินทูได้ครอบครองคฑาสมุทรเป็นแน่
คนอย่างไอ้สินทู ไม่มีทางยอมวางมือง่ายๆป่านนี้มันคงคิดหาทางเอาดาบนาทีประธาน ด้วยวิธีชั่วๆอยู่เป็นแน่
เจ้าพี่ เจ้าพี่ เรื่องนั้นน่ะเอาไว้ก่อนเถิด แต่ตอนนี้เจ้าพี่ต้องรีบฟื้นกำลังให้ไว จะได้ไปขัดขวางไอ้สินทูมัน
ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือไม่ท่านหมื่น
ไม่เลยท่านขุน มืดแปดด้านไปหมด ตั้งแต่ลูกน้องหอยสมอคนนั้นมันตาย
น่าเสียดายจริงเชียว แต่หากมีเรื่องอะไรที่ข้าช่วยได้ข้าก็ยินดีนะ
ท่านขุนมีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมักจะนำพาให้ตัวเองไปเดือดร้อนอยู่บ่อยๆ บางครั้งก็พาให้ตัวเองเจ็บตัว ฉันอยากจะขอร้องให้ท่านหมื่นไม่นำพาเรื่องเดือดร้อนใดๆมาถึงหูท่านขุนอีก
ข้าไม่รบกวนท่านขุนหรอก
แต่
ข้าได้รับมอบหมายทำภารกิจนี้ ถ้าให้คนอื่นจัดการคงไม่ดีนะ หากข้าให้ท่านขุนช่วยตลอด คนอื่นรู้เข้า คงหัวล่อข้า ว่าข้าไร้น้ำยา
แต่ข้าไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะท่านหมื่น
ข้ารู้เจตนาท่านดี แต่ไว้ใจข้าเถอะ เรื่องนี้ข้าจัดการเองได้ อีกไม่ช้า ข้าคิดว่าเราคงได้เบาะแสหอยโจรสมอนั่นแน่นอน
ท่านไปได้ข้อมูลนี้มาจากไหนหรือเจ้าคะ
ข้าบอกเจ้าไม่ได้หรอกเป็นราชการลับ หากข้าบอกเจ้าเจ้าคงโทษตัดหัวทันทีแน่ เจ้าอยากรู้หรือไม่เล่า
ไม่ดีกว่าเจ้าค่ะ หัวขาดบ่าวไม่เอาด้วยหรอกเจ้าค่ะ
แต่ก็น่าเสียดายนะเจ้าคะ หากเป็นเช่นนี้ ท่านหมื่นคงไม่ได้กลับพระมหานครพร้อมพวกฉัน
แต่ก็ไม่แน่นักหรอก ฉันยังอยากอยู่เมืองชุมพรอีกสักหน่อย
อยู่ต่อด้วยเหตุอันใดหรือ ข้าคิดว่าเสร็จงานตั้งแต่ส่งนายม้ากลับที่พระมหานครแล้ว
ข้ามีสัญญาที่ต้องรักษากับใครคนหนึ่งนะ
เองเป็นใคร ต้องการอะไร มาขวางทางข้า ข้าพระไกร นี่มึงคิดจะปล้นกันกลางวันแสกๆเลยหรือ
ไหนว่าฝีมือดีอย่างไรกัน ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของไอ้อนบเลยด้วยซ้ำ เจ้ามีข้อมูลอะไรอีกหรือไม่
น่าจะเป็นเจ้าพระยาเดชามนตรีผู้นี้รอบรู้วิชาดาบ
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจ อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่า